อ่า ดูครับ อ่ามาแล้วครับคู่นี้ครับยังไม่ชกก็มันแล้วครับ แดงนี่จะซุปเปอร์เกมนะฮะส่วนน้ำเงินนี่จะซุปเปอร์แบงค์นะฮะ ซุปไหนเป็นซุป ซุปไหนเป็นซุปแท้ซุปไหนซุปปลอมเดี๋ยวรู้เรื่องนะฮะ
เอ๊ะ ใช่ อ่ะแดงในสจเทืองส่งเข้าประกวดอีกตัวหนึ่งนะครับวันนี้ พี่เทืองแกบอกว่าแกทำค่ายมวยมาหนึ่งปีเนี่ยหมดไปห้าแสนแล้วพี่ยา ได้คืนมาประมาณสองหมื่นอ่ะ
ถือว่ากำไรเพียบเลย
โอ้แต่แกภูมิใจนะไอ้ราวีได้ไปต่อยเขมรมารอบหนึ่งแล้วเออ ลุมพินี Rajadamnern ยังไม่อยากไปครับตอนนี้ขอลงเขมรก่อน เอาเอาเอา
เหมือน
ถูกคู่ครับถูกคู่
เหมือนเหมือนกับผู้บรรยายบอกเลยครับว่ามีกอดคอแล้วต่อยหมัดด้วยครับอาวุธพิสดารอ้าว ไอ้ต่อยไม่เท่าไหร่ไอ้ตอนล้มทับนะครับนี่แหละครับลูกหากินนะฮะ
ใหม่ตู้ใหม่เนาะ
โอ้ ครับทีมนะฮะ ทีมนี่ครับ ทีมเป็นจักรยานเลยนะครับเออแม่ นี่สินี่สิ โอ้
เอาละครับ
เอาเอาคืนบ้างเอาคืนบ้างลง
พี่ตัวกันมาครับ
นะไปโอ้โหดู โอ้โหเรามา มาดูมาดูลูกหมู มาดูลูกหมูกัดกันนะฮะ เอาบิดเอาขาอ่อนเลยครับ สงสัยช่วงล่างไม่ดีคนชาตินะฮะ ต้องต้องเสริมแหนบนะฮะ ต้องต้องบอกให้ รองจอในสั่งเสริมแหนบให้ฝั่งแดงนะครับงานนี้นะ อ่ะ เริ่มน้ำมันนี่เริ่มจะกระชอกถังแล้วฮะ นี่คาบูก็เริ่มจะตันแล้วครับ อ่า หัวฉีดเริ่ม ยกแรกครับ มา โอ้โห ดูเข้าไปทุบครับเอาต่อยครับเวียงเอาให้ล้มครับเอาต้องเอาให้ล้มต้องเอาให้ล้ม นั่นแล้วไม่ล้มอ่ะไม่ล้มอ่ะฮะ เพื่อนเราก็ดูซูโม่นะฮะอาพี่เลี้ยงก็ยังมาสอนครับถึงสอนยังไงเขาก็ไม่รู้เรื่องเลยฮะ ปฐมพยาบาลอย่างเดียวพออ้าว เวียงเอาไปหัน ไปหันข้างเอาโดนเข่าเลยครับแบบนี้ฮะ ศอก หมัดมาเสียบเข่า เสียบเท้าครับ โอ้ เป็นยังไงครับ ยังอยู่ได้ครับยังอยู่ได้ ยังไม่ไปไหนครับของ
อ่าตบมือด้วยครับตบมือด้วยให้กำลังใจน้องๆนะครับ
ทั้งคู่นี่สาเหตุที่ร่างกายอย่างนี้ไม่เท่าไหร่นะฮะ
นี่ถ้าเขาถ้าเขาไม่ต่อยมวยเนี่ยเขาจะจะหนักกว่านี้เลยพี่ยา
อ่าครับหนักกว่านี้นะฮะ
เดี๋ยวต่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หุ่นดีเหมือนเจ้าเพชรนะครับเพชรเสาเพชรอุดรแต่ก่อนก็อย่างนี้แหละครับเจ้าต้นน้ำนะครับ
อ่า อ๋อแบบนี้แบบนี้เจ้าต้นน้ำสมัยเป็นต้นน้ำนะ
ก็อย่างนี้เลยครับพี่ยา
ครับแบบนี้นะฮะ
โอ้แต่ตอนนี้แม่งหุ่นอย่างเพรียวเลยนะครับ
แต่แต่ไม่เพียวเท่าคุณพ่อนะฮะผู้ใหญ่ดอนเพียวกว่านะฮะไม่ต้องผสมครับผู้ใหญ่ดอนนะฮะ
โอ้พี่ยานี่เพิ่งเพิ่งกี่ทุ่มเนี่ยคนเต็มแล้ว
อ่า
อันนี้ยังมา ไกลๆยังไม่มากันเลยนะเซียนมวย
โอ้มาเยอะนะ
ไปหมดแล้วครับเมฆไปหมดแล้ว ลมไล่ไปหมดแล้วนะครับ
อ่ะ ยกสองนะฮะอ้าวโอ้โหรถหมูคว่ำแล้วครับ อ่า นี่ครับรถหมู รถหมูฟาร์มหมูกระสังนี่คว่ำอยู่หน้าปากซอยครับอยู่หน้าบ้านเลยครับ มุดเข้าไปครับมุดเข้าไปโดนนะครับแบบนี้ครับ ดู อย่างนี้ โอ้ศอกมาครับ เอามุดเข้าไปครับ เอาเอาไงดีครับ เอายังไงดีครับปรึกษา
พอแล้ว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 มั้ง
โอ
เดี๋ยวช็อกเดี๋ยวช็อกเดี๋ยวเป็นอันตรายนะครับ
้ เรียบร้อยครับ
โอ้ <laughs> อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้น้องก็ได้แสดงออก
สาเหตุที่ชนะก็ แก ขโมยกินหัวอาหารหมูบ่อยนะฮะ มีแรงนะฮะ
แพ้พี่เทืองแกบอกแกแพ้จนชินเลยครับพี่ยา
ไม่เท่าไหร่นะฮะ
ชนะนี่แกจะเป็นเรื่องแปลกมากนะครับ
แปลกครับ แท้เป็นพระนะฮะเพราะว่ารถค่ายเพชรกระสังได้ขนพระกลับบ้าน
นายมามาเช็คชื่อแล้วรับค่าตัวเลยนะรับรางวัลนะครับ เอออ่าไปแจ้งชื่อพี่ไอดอนนะครับแล้วก็ตัดชื่อออกนะครับอ่ะคู่ต่อไป เออนายขยับเลยครับขยับ
ขยับมาให้มันถูกคู่กันแล้วกัน ขยับไปให้มันถูกคู่นะฮะ
แต่ถ้า